สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะก็ วันนี้ก็สบายๆมาเจอกันริม ฝั่งน้ำสระใหญ่ หมู่บ้านที่เสมอจันทร์อาศัยอยู่นะจ๊ะนี่เป็นดอกบัวที่บานแล้วสวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆอลังการจ้า ดอกบัวสวยงาม ตรงนี้เป็นก้อเข่า ขนาดใหญ่เลยแต่เป็นก้อเข่าที่สมบูรณ์สมัยแต่ก่อนเขาบอกว่าเม็ดเข่าเม็ดหนึ่งในใหญ่ซ้ำนิ้วโป้งนี่จ้า ที่แม่น้องเขาอยู่ดอกมั้ง <laughs> ก็สนุกสนาน ชมบัวชมเห็ด ใบบัวหล่น จ้าใบบัวก็หล่น จ้าเก็บไว้ เก็บใบบัวใส่ตรงนี้ไว้จ้าเพื่อนๆ เพื่อเป็นความสวยงามกับมานั่งคุยกัน สบายๆ เกี่ยวกับเรื่องเล่าวต่างๆการใช้ชีวิตหมู่บ้านไหนที่มีสระน้ำ อยู่ใกล้ชิดกับหมู่บ้านที่แหล่งอาศัยก็เป็นสิ่งที่ดีจ้าเพื่อนๆเพราะว่า มันก็สิทำให้เกิด เรื่องเล่าวต่างๆเช่นมีการมาเล่นน้ำในฤดูร้อนหรือว่าวันปกติ ได้มาสัมผัส บรรยากาศ ได้มามีกิจกรรมทำต่างๆเพราะว่าการใช้ชีวิตสู่มือก็ เป็นไปด้วยอัตโนมัติจ้าเพราะว่าสำคัญอยู่ความคิด ก็เหมือนกับ เรื่องเล่าในอดีตที่เขาว่า มีการ นำเจ้าหญิงสมัยแต่ก่อนมาจากเมืองอื่น มาแต่งงานอยู่อีกเมืองหนึ่งแต่ว่าเจ้าชายเพิ่นพอจะมาขึ้นเรือแล้วเพิ่นก็ ติดธุระหลายเพิ่นก็ลืมนึกถึงความสำคัญ เพิ่นก็ให้มี เพิ่นก็ให้มหาเล็กหรือว่าคนที่ว่าเพิ่น เจ้าหน้าที่ของเพิ่นมา เชิญ เจ้าหญิงนี่ขึ้นเรือแต่ว่าเจ้าหญิงนี่ก็น้อยใจอยากให้เจ้าชายองค์นั้นมา ทูลเชิญเองเพิ่นก็เลยได้ตัดสินใจทำอัตนิบาตกรรมโดยการใจเรือฆ่าตัวตายจ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความคิดเพราะว่าความคิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์นี่เลยจ้าเพื่อนๆเพราะว่าการปรุงแต่งความคิดเป็นอัตโนมัติที่เว้ามาตลอดเลยจ้า ข้อเข่าก็สวยงามเพื่อนๆเปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่งเบิ่งเด้อจ้า นี่ใหญ่แห้ง ข้อเข่าสวยงามหลายจ้าเพื่อนๆเปลี่ยนอิริยาบถมาเบิ่งฝั่งนี่เด้อเพื่อนๆอันนี้ข้อเข่าสวยงามแห้งนี่อันนี้กำลังเพิ่นกำลังสี ไก่ตั้งท้องอาจารย์เพื่อนๆตอนนี้อีกประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อก็สิตั้งท้องแล้ว ขนาดใหญ่เลยเวลาเกี่ยวข้าวแล้วก็ เสียวันนี้นะจ้าไปเฮ็ดปี กลับมาตอนนี้เด้อเพื่อนๆก็มาเบิ่งฟังนี่ตอนนี้ก็ข้าวก็สวยงามแห้งอีหลีจ้ะถ้าว่าชาวไร่ชาวนาได้ ปลูกข้าวแล้วได้ก็เป็นขนาดนี้ในหน้าถ้ำนี่ สิทำให้ชาวนานี่ตั้งตัวได้ในเวลาแค่ปี2ปีเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าสวยงามแห้งอันนี้ก็ข้าวเพิ่นอุ้ยงามหลายคันว่าเกี่ยวข้าวสมัยแต่ก่อนนี่ก็จะทำปีได้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็จะขออนุญาตข้าวเพิ่นก่อน เอาต้นใดที่เพิ่นบ่ทันได้เกิดเมล็ดจ้า เอาต้นที่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เกิดเมล็ดเป็นป่องเพราะว่าข่อยสิมาเป่าปี่ แบบแต่ก่อนจ้า เสมอจันทร์กับเสมอจันทร์กับเสมอเห็ดปีสมัยแต่ก่อนที่เคยไปเกี่ยวเข่าเกี่ยวมือจะใส่เขี้ยวเกี่ยวแล้วก็ เอาไม่เห็ดปีเป่าสนุกสนานจากความทรงจำในวัยเด็กจ้าเพื่อนๆ ดังแล้วจ้าดังแล้วดังแล้วเห็ดปีสำเร็จแล้วจ้าแต่ก่อนเกี่ยวเข่าในหน้าแล้วก็ เอาต้อฟางไม่เห็ดปีแข่งกันประสานเสียงบางคนเพิ่นก็เห็ด2-3อันมาเป่าพร้อมกันเทีเดียวจะกับเป็นการ มีเครื่องดนตรีเป็นของเจ้าของได้จ้าเพื่อนๆ เฮ้ยมวนหลายเด้ <laughs> จ้าอันนี้ก็เป็น ความสนุกสนานในวัยเด็กมีปีเป็นของเจ้าของเวลาได้เป่าปีกับมวนหลายจ้าเพื่อนๆ <laughs> จ้าก็สนุกสนานก็เป็นกอเขาที่สวยงามกับภาพเพื่อนๆได้ไม่เห็นเพราะว่า ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันเหมือนจ้าเพราะว่าจะเป็นวัยเด็กวัยกลางคนหรือวัยสูงอายุก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันได้จ้าเพราะว่าเป็นเพื่อนกันบ่ได้ไปคิดปรุงแต่งอหย่างหลายจ้าเพราะว่าเป็นคล้ายๆว่า มีความเป็นเพื่อนกัน นั่นจ้า ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันได้จ้าเพื่อนๆเป่าปีสนุกสนาน สายลมและสิ่งแวดล้อมพร้อมกับก้อเข่าที่สวยงาม กับโอกาสต่อไปก็เจอกันในคลิปหน้าด้วยจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า